เคยรักใครเท่าติ๋ม
ป๊อดธนชัยอุดชินนักร้องนำแห่งวง Alternative ชื่อดังของไทยอย่าง Modern Dog ผู้ถือเป็นตัวพ่อเด็กแนว ขอถือโอกาสฉลอง ยี่สิบ ปี หรือ สอง ทศวรรษบนเส้นทางสายดนตรีของตัวเองกับคอนเสิร์ต Together Pod and the Orchestra by มะจัง นำเอา ยี่สิบ บทเพลงสุดประทับใจ ทั้งเก่าและใหม่ของตัวเองมาเรียบเรียงเสียงประสานในรูปแบบของดนตรีคลาสสิก ด้วยความร่วมมือของทฤษฎี ณ พัทลุง นักประพันธ์และคอนดักเตอร์เจ้าของฉายาอัจฉริยะแห่งวงการวาทยากรไทย ชื่อเสียงระดับนานาชาติ บรรเลงดนตรีออเคสตราเต็มวงโดยวงสยามซิมโฟเนียต้าเจ้าของรางวัลชนะเลิศวงดุริยางค์เยาวชนโลกที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียเมื่อปีที่แล้วค่ะ
อยากบอกเธอนะว่าฉันรักว่าฉันรักว่าฉันรักรักเดียวแค่เธอเท่านั้น
คอนเสิร์ตลูกผสมซึ่งถูกนิยามว่าเป็นดนตรีสไตล์ Alternative Orchestra นี้เปิดโชว์จำนวน สอง รอบด้วยกันณหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งนอกจากบทเพลงฮิตตลอด ยี่สิบ ปีในวงการเพลงของป๊อด Modern Dog ไม่ว่าจะเป็นเพลงติ๋ม เรื่องจริง
ว่าสำหรับฉันนั้นเธอคือทุกสิ่ง เป็นแรงบันดาลใจเป็นทุกๆอย่าง
เงินล้าน
ฉันจึงจะพบว่าอยู่ที่สิ่งใด อยู่ที่ตรงไหน จะมีอะไรที่เป็นคำตอบ
ช่วงที่ดีที่สุด
มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
ห่างไกลเหลือเกิน ก่อน ดาวและบุษบาแล้วก็ยังมีเพลงใหม่ล่าสุดของเขาอย่างที่ตรงนี้และเข้าซอยมาให้ฟังกันด้วยค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นงานนี้ยังมีเซอร์ไพรส์จากแขกรับเชิญคนพิเศษตั้งแต่น้ำมนต์ธีรนัยณหนองคายเจ้าแม่เพลงคลาสสิกมาประชันน้ำเสียงกับหนุ่มป๊อตในเพลงแค่คืบรวมถึงการปรากฏตัวของอาจารย์สมเถาสุจริตกุลผู้ก่อตั้งวงบางกอกโอเปร่าหรือวงอุปรากรกรุงเทพรวมทั้งวงสยามซิมโฟเนียต้าผู้บรรเลงเพลงของงานนี้นอกเหนือไปจากคุณสันติลุนเพสุดยอดศิลปินนักร้องแนวเพลงปลุกใจและเพลงคลาสสิกของไทยคอนเสิร์ต Together Pod and the Orchestra by มะจังนี้ถือเป็นบทพิสูจน์เป็นอย่างดีว่านอกจากดนตรีจะไร้พรมแดนแล้ว ดนตรีคลาสสิกก็ใช่ว่าจะน่าเบื่อหรือต้องปีนบันไดฟัง โดยเฉพาะเมื่อมาปะทะเข้ากับศิลปิน alternative ตัวพ่ออย่างป๊อด Modern Dog ซึ่งเปิดเผยในงานนี้อีกด้วยว่าสาวกรอกันอีกไม่นาน ปลายปีนี้จะได้ฟังอัลบั้มใหม่จากวงหมาทันสมัยหรือ Modern Dog กันอย่างแน่นอนอีกด้วยค่ะ
เจน แล้ววันหนึ่ง กลายเป็นคำตอบ